ผู้การตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนประชุมบริหารงานยกย่องชมเชยการปฏิบัติหน้าที่ วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที พลตำรวจตรีบุญยวัฒน์ เกิดกล่ำผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยพันตำรวจเอก กาญจนวิภาดา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ประชุมบริหารงานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบใบประกาศเกียรติคุณยกย่องชมเชยการปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนในการทำสำนวนคดีความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดและมอบใบประกาศเกียรติคุณผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดดีเด่นณห้องประชุมการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายตรวจราชการของตำรวจภูธร ในจังหวัดและประเมินโครงการบ้านพักข้าราชการตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา พันตำรวจเอกสันติกองสมัครรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย พร้อมข้าราชการตำรวจที่เกี่ยวข้องออกตรวจราชการของตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย และตรวจประเมินโครงการบ้านพักข้าราชการตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมฝึกทบทวนยุทธวิธีการเตรียมพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพของสถานีตำรวจภูธรแม่จันสถานีตำรวจภูธร แม่สาย และสถานีตำรวจภูธรพานตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านร่วมพิธีเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่ แปด วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์แปดนาฬิกาสามสิบนาทีพลตำรวจตรี ดเรศกัลยาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ร่วมพิธีเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมี นายนิวัฒน์งามธุระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานพร้อมหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีณห้องประชุมเจ้ามหาวงศ์ชั้นหกศาลากลางจังหวัดน่าน ตำรวจพระธาตุช่อแฮภูธรจังหวัดแพร่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติพันตำรวจเอกพัฒน์พัฒนพลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮมอบหมายให้พันตำรวจโทหญิงกิติยาวรวัฒน์สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮและข้าราชการตำรวจร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่